ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวแฟลชไดรฟ์นะครับในรุ่น SanDisk Ultra นะครับเป็นแฟลชไดรฟ์ USB 3.0 นะครับที่มีความเร็วในการอ่านและก็เขียนสูงสุดที่ 100 เมกะบิต per sec นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ด้านหลังนะครับก็คือจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ แถมซอฟต์แวร์ Rescue Pro Deluxe มาด้วยนะครับ 1 ปี ตัวนี้รองรับ Windows Vista Windows 7 Windows 8 แล้วก็รองรับ Mac OS X นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแฟลชไดรฟ์กันบ้างนะครับ และนี่ก็คือตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ ก็คือจะมีรูปร่างเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็คือกดตรงนี้แล้วก็ลูดออกมานะครับ ก็คือจะมี เป็น ช่องเป็นหัว USB ออกมานะครับ เป็น USB 3.0 นะครับ เป็นสีฟ้า ครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาปิดนะครับ เวลาจะปิดก็คือกดเหมือนเดิมนะครับ กดข้างหลังเหมือนเดิม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วน รูตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้ ห้อยกับพวงกุญแจอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบกันบ้างนะครับ
และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันในหน้าของการทดสอบกันแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทดสอบเราไปดูก่อนนะครับว่าแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับให้ซอฟต์แวร์อะไรเรามาบ้างนะครับ ก็คือแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับให้ซอฟต์แวร์เรามาอยู่ 1 ตัวนะครับ ก็คือเป็น SanDisk Secure Access V2 นะครับสำหรับ Windows แล้วก็จะมีเป็นคำแนะนำในการ backup ไฟล์ขึ้นคลาวด์อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของ Mac นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปทดสอบตัว Drive กันเลยนะครับ ในการทดสอบนี้นะครับ แล้วก็ทำการต่อแฟลชไดรฟ์นะครับ ที่ช่อง USB 3.0 นะครับ แล้วก็จะทดสอบโดยใช้โปรแกรม Crystal Disk Mark และ HD Tune Pro นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ Crystal Disk Mark ก่อนเลยนะครับ โดยทำการทดสอบทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือค่าที่ออกมาสำหรับโปรแกรม Crystal Mark นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมอื่นกันบ้างนะครับ ก็คือโปรแกรม HD June Pro นะครับ โดยโปรแกรม HD June Pro นะครับ เราจะทำการทดสอบโดยเลือกโหมดไฟล์ Benchmark นะครับ โอเคนะครับ test 100 เมกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ speed จะอยู่ที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับอยู่ที่ประมาณ100กับ50นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่1กิกะไบต์กันบ้างนะครับ ก็คือจำลองไฟล์เป็น1กิกแล้วก็ให้มันถ่ายโอนผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ โอเคนะครับ เริ่มทดสอบ อันข้างบนที่มันเป็นสีฟ้าๆจะเป็น read นะครับ แล้วก็ สีส้มๆจะเป็น write นะครับ โอเคนะครับ ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อมูล1กิกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ Random Access กันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาก Subscribe Channel นะครับ แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามได้ในเพจนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ